อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่ฟ้าใสเล่นอะไรอ่ะ
เล่นห่วงยาง
เล่นห่วงยาง เล่นน้ำทะเล ชอบไหม ชอบไหม ชอบ อ่ะลอยลงไปหาย่าดิไปลอยลงไปหาย่าข้างล่าง
เย็นมากเลยทุกคน ใส่ชุดเดิมนะ
อืม
เนี่ยใส่ชุดเดิมนะคะ
ชุดอะไรอะคะ
ชุดเอลซ่า
อ๋อ ลืมเอาชุดว่ายน้ำมาอ่ะ เดี๋ยวห่วงยางไปแล้วอ่ะหยิบจับห่วงยางเร็วๆเข้า
พี่คะ ช่วยด้วย ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ทะเลนะคะ ไม่ควรจะเอาออกนะคะไม่ควรจะเอาออกมาแล้ว
โอ้โหไป <laughs> หงายหลังเลยเหรอ เอามาจับเร็วมาจับเอา
หงายหลังเลย
<laughs>
ทุกคนห้ามควรทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะล้มอีกนะคะ
เออ จ้า จะทำยังไงอีกคะ จะทำยังไงอีกคะ <laughs> เออ อ่ะไอคนนี้ก็ตักน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ อ่ะไอคนนี้ตักน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> อ่ะ เทค่ะ เทค่ะ อ่ะ
แม่แล้วหนูก็หนูขอถ่ายด้วย
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวแม่จะเอาห่วงยาง
ตอนนี้นะคะเราจะไปแล้ว ไปหาย่า